กับหลวงตานะครับก๊งเหล้าขาวนะครับแล้วก็มีการขับรถเก๋งเฉี่ยวชนคนขี่รถจักรยานยนต์และก็คนเดินเท้านะครับได้รับบาดเจ็บครับก่อนที่จะเสียหลักตกลงไปข้างทางสภาพนะครับต้องบอกว่าแม่เป็นคนชอบกินเหล้านั่นเองครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ละเบาะไผ่นะครับในอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถเก๋งเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์บนถนน 304 ในหมู่ที่ 8 อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจึงและก็ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับจึงรีบรุดไปตรวจสอบณจุดเกิดเหตุครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงเนี่ยก็พบรถเก๋งนะครับซึ่งตกอยู่บริเวณข้างทางในป่านะครับเขาเรียกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ในสภาพด้านหน้าเนี่ยกันชนพังจากนั้นครับพอเปิดประตูมาก็พบกับพระหนึ่งรูปนะครับซึ่งนั่งอยู่ที่บนเบาะคนขับนั่นเองในสภาพไม่ต้องบอกครับเมาสุราแล้วก็พอถามนะครับก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้เล่าอะไรเลยแล้วก็ยังพบนะครับว่ายังพบรถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับที่ล้มอยู่บริเวณข้างถนนต่อมาครับทราบชื่อพระรูปนี้นะครับพระคนดังกล่าวเนี่ยก็คือพระ เขาเรียกว่าสำเภานะครับพระสำเภาเนี่ยในการสอบถามนะครับว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยพระสำเภาเนี่ยเป็นคนขับนะครับมุ่งหน้านะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยได้มีรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรงแต่ว่ารถของพระเนี่ยมีการตัดหน้านะครับทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มนะครับจากนั้นก็คนขี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ครับรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยยังมีการเฉี่ยวชนคนเดินทางเท้านะครับได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนก่อนที่รถจะเสียหลักและก็ลงไปนิ่งอยู่ที่บริเวณป่านะครับเขาเรียกว่ามันสำปะหลังนั่นเองนะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพระสำเภานะครับเนี่ยอายุเนี่ย57 ปีซึ่งเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งนะครับในตำบลทุ่งพระยาอำเภอจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยแม่ยังให้การเนี่ยวกไปวนมาแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องพอลงมาจากรถก็บอกว่าไม่ได้ชนนะครับหลังจากนั้นแม่ต้องบอกเลยว่าแม่กินเหล้าเนี่ยมันฟุ้งเลยทีเดียวทางด้านนายวัฒนาอายุ 21 ปีซึ่งนั่งมาด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในรถคันที่ถูกเฉี่ยวเนี่ยก็บอกว่าตนเองเนี่ยมากับพระแต่ไม่รู้ว่าพระเนี่ยนะครับเมาเมื่อตอนไหนนะครับแล้วก็ขับรถมาระหว่างทางนั่นเองนะครับก็เห็นแล้วว่าแม่สายไปสายมาแต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในรถนะครับคันดังกล่าวเนี่ยแม่ต้องบอกว่าที่บริเวณเท้าที่พักเท้าเนี่ยยังพบขวดเหล้าขาวนะครับ1ขวดเลยทีเดียวซึ่งนายดำนะครับก็ให้ข้อมูลว่าพระองค์เนี้ยนะครับชอบดื่มสุราเนี่ยเป็นประจำนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งข้อมูลนะครับกับเจ้าคณะอำเภอและก็แจ้งไปยังวัดนะครับละเบาะไผ่นะครับเพื่อให้ดำเนินการกับพระองค์นี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ทำการสึกไปนะครับนี่ก็ แหม่เป็นพื้นที่ละเบาะไผ่นะครับแต่ว่าพระสงฆ์องค์นี้นะครับพระสำเภาเนี่ยนะครับมาก่อพฤติกรรมแบบนี้แม่เอาไปฟังเสียงกันหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงเชิญครับ
เขาผมเห็นมาจากทางนู้นนะครับ แล้วก็
อืม
พุ่งลงมาเนี่ยครับ
อืม
พุ่งลงมาแล้วก็มานี่เลย แต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าเขาเฉี่ยวชนอะไรหรือไม่ ผมก็เห็นพนักงานผมยืนอยู่แถวจุพันยืนอยู่ ผมก็เลยวิ่งข้ามมาดู ก็ผลปรากฏว่ามีพนักงานผมโดนเฉี่ยวคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีชาวบ้านโดนเฉี่ยวอีกคนหนึ่งแล้วก็มาเจอพระตรงนี้ครับ มาจอด
คนขับก็คือเป็นพระ
เป็นพระครับเป็นพระก็มาจอดอยู่ตรงนี้
อืม
ก็เอาออกมาก็มีอาการเหมือนกับ285ครับ
อืมคนเมาเลย
เหมือนคนเมาครับแล้วก็
อืม
หกล้มหกลุกตรงนี้ครับ
อ่า
ผมก็เลยมาดูว่ามาจากไหนมาสอบถามเขาเขาบอกว่าเขามาจากทางระบบไผ่แล้วเขาจะไป วัดโคยโซยเขาจะกลับบ้านเขากลับวัดเขาที่โคยโซย
อืม มีกลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรไหม
ก็มีครับมีอยู่
อ่า ส่วนคนเจ็บสองคนเป็นไงบ้างพี่
คนเจ็บ2 คนก็อีกคนหนึ่งที่เป็นชายบริษัทผมก็เจ็บสะโพกครับ มีอาการเจ็บสะโพกแล้วก็อีกคนหนึ่งก็มีอาการเจ็บที่ขาครับ ไปนำ ที่ผ้าโรงพยาบาลจุฬารัตน์1 คนแล้วก็ศรีมหาโพธิ์1 คนตามที่การรักษา
อ๋อ แล้วตอนนี้พระเป็นไงบ้าง
พระก็มีอาการเมาครับตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็นำตัวไปแล้วครับ
การเหรอครับ
เออไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าผมไปเอาต้นไม้ที่วัดมา
อืม
เออแล้วก็อาศัยรถมาว่าจะมาหลงที่บ้าน
ครับ
เออบังเอิญก็ แวะไหนก็ไม่รู้อะไปแวะบ้านวัดอะไรนะ เออวัดหนองนกเลยหนองปือน้อยก็ไม่รู้นะเออ
อืม
แล้วก็ไปเลยไปปือวาย
ครับ
อ่า แล้วก็มีเหตุการณ์
อ๋อช่วงจังหวะที่แวะนี่เราได้ซื้ออะไรดื่มกันไหมพี่
ไม่
อ๋อ
เออแกดื่มมาก่อนแล้ว
ดื่มในรถ
ล่ะ
แล้วในรถดื่มไหม
แต่เราไม่ดื่มนะแกขับรถอยู่
ปกตินี่รู้จักกันนานก็ยังครับกับพระ
ครับ รู้จักกันเยอะเลยแหละนานๆจะมาหาทีหนึ่ง
อ๋อ แกเป็นคนชอบดื่มไหมคุณพี่
เออ
อ๋อ
ออกพรรษาทีมาอย่างเงี้ย
ฉลองเลยใช่ไหม
เออจะ
ฉลองออกพรรษาถูกไหม
ครับครับ
อืม
ก็ไม่มี
แล้วเป็นไงไอตอนชนเป็นไงเห็นไหมเหตุการณ์
ดูหน้ารถเนาะ
เออ
มันวูบอ่ะ
อืม
ไอ้ผมก็ไอ้ดูโทรศัพท์อยู่แต่ว่า โบ๊ะเลยแล้วมอไซค์ไอ้นั้นมาเบี่ยงมาไงก็ไม่รู้นะแล้วก็เฉี่ยวแป๊บนึงอีกคราวนี้เฟกเลยแล้ว หมดสภาพ แล้วอีกคราวนี้ไปเลยยุดชนมั่วไปหมด
อืม
แล้วก็ไปอยู่ไอ้ป่ามันสำปะหลัง <laughs> นั่นแหละเรื่องมันเป็นขนาดนี้